สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม คลิปนี้พาพี่น้องเลาะอีกเทื่อนึง อุ้ย คือเดี๋ยวมาแต่ทางนี้ นอนอยู่พี้ติ
ครับ ผมนอนอยู่ ฝนตก
โอ้ เอา มันเป็นแต่มีฝนอยู่บ่ ผู้ขานอนพี่น้องครับ หม่องอยู่หม่องเซาหม่องนอน ลมดีอยู่พี่น้องครับ นี่คือที่หลับที่นอน ฟ้าฝนอยู่ไสมันจังสิตกอยู่หั่น ได้หยังกินสองเฒ่าเลย จ้า ได้หยังกิน โอ้ กะสิบ่มีอันนั้นติ บ่มีซ้อนแข็งติ มันขวดออกอยู่ติพ่อ
บ่ได้อยู่
<laughs> แต่เลียดตนแต่เอาขูดเอา ออก ขูดออก ขูดออก โอ้ นั่นค่ำนั่นมืดนั่นแจ้งเถอะเนาะ
มา มา ชาบู ชาบู
นั่นได้สิ้นมื้อสิ้นเว็นเถอะเนาะ แม่นยังไง
มา มา
เอา ไปกินชาบู มาด คือบ่เอิ้นบ่ควักบ่แขกแหน่ ชาบูแม่ ไปสั่งมาแต่ไส
คน ไอ้โดมมาซื้อมา
เออ ของข่อยกับปลากระป๋องอย่างดีล่ะ
โอ้
อิหยังหนักหนาแต่กินอิ่มแล้วก็นอนเนาะ
ชาบูสั่งมาตลาด
แม่นบ่
ทำไมยุงเยอะจัง
ยุงหลายหลาย
ที่ เอามาสั่งว่าแต่
ปานนั้นไม่มีว่ะ ปานนั้นไม่มีปิ้งว่ามานอนอยู่ที่สั่งเลย
จากละทางน้ำข่อยบ่ทันมียุงจักโต ขึ้นทันได้ค่ำ มันทันได้ค่ำติเนาะ โอ้ ปีกขาวอากลากอะตัวนี้ เอา อยู่เติมแรงใจ เอามาฮอดก็สิแจกเงินแล้วบัดทีนี้เนาะ สวัสดีค่ะ
แล่นไปหาพี่น้องมันก่อน มันเลย
ยุงเริ่มออกอาละวาดแล้วพุ่นนะ เอา ทีมนี่นอนนี่ติมื้อนี้ อ๋อ เอา นอนหลับฝันดี ขอเลข ขอเบอร์นำเพิ่นได้เหรอ อยู่หน้าศาลเจ้าแม่ตัวนี้
เจ้าแม่มีเจ้าปู่มีเจ้า แล้วก็มีเจ้าที่พ่อ
<laughs> เอา ขอโชคขอลาภนำเพิ่นตัว มองมา
ฝากเพิ่นซื้อแตงโม
ได้ยังไง โอ้
จะเอาอะไรโทรสั่งได้นะ เพราะว่าเลิกยัน 5 ทุ่มอ่ะ
เออ
รถวิน
เอา เอา นี่ทำงานหนัก ค่ำไปเลยพี่น้อง บัดนี้มืดแล้ว มารอบนี้มืดแล้ว เวลาผ่านไปแค่แวบๆ ผ่านไปก็สิยังหนักหนาแต่พี่น้องเนาะ ค่ำมาก็นอนนั่นจ้ะ ค่ำมาต่างคนต่างก็หาที่พักที่นอน อาบน้ำไปแล้วล่ะ หาอาบ หาอาบ มันค่ำมืดแล้วสิไปหยังก็ไป โอ้ อันนี้บินอยู่นี่ยุงตินี่เหรอ
ยุงครับ ยุง บ่ บ่ยุงครับ ฮะ นกกัดซื่อ
ๆ ปาดโธ่ ปีกขาวอากลากเลยว่าพุ้นน่ะ
บ่แม่นยุง
ผ่านกล้องมานี่มีแต่
พี่น้องมายาม
บ่ต้องมาเป็นพี่เป็นน้องกับข่อยเลย เออ บ่เป็นพี่เป็นน้อง มันจริง ของพระเอกนนท์ชนนท์ หาหม่องนอนอยู่มุมใดบ่พี่น้อง เอายุงบ่กัดเจ้าติเฒ่า เอาคือดีแท้ ทางพุ้นคือจั่งว่าอยู่บ่ได้ บ่มียุงพะนะ ว่ายุงบ่กัดพะนะ คือสิบ่กัดเจ้าทั้งเทื่อเฒ่า เพี้ยปีกขาวอากลากนี่พี่ เพี้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย บินอยู่นี่จนว่าปีกขาวอากลากเอา แม่ติงบ่มียุงเสยแม่นนะ
ก็มีอยู่แหละเฒ่า แต่มันก็
ฮะ
มันมีอยู่แต่มันก็บ่
แต่มันก็ไม่ได้กัดใช่ไหม
ก็กัดอยู่แต่มันก็ไม่ได้เยอะ
พี่น้อง ไปยี่ติงที่จริงมืดแล้วเด้นี่ เดี๋ยวบ่เห็นกันเนี่ย เห็น แต่ว่าในกล้องนี่เห็นอยู่
มันก็
แต่ว่าด้วยสายตาเปล่าๆ นี่ไม่เห็นเลย
ที่ว่ามันล่มไหม
มีไรนั่งกินข้าวอยู่หั่นก็ตบปั๊บตบแปบอยู่นั่น อยู่เดินๆ นั่น คือมันไฟแกงไฟหุงเลยเห็นบ่
แต่ว่ามันก็กัดอยู่ตุ่มหนึ่ง
อันนั้นโหลดตะเฮิงโหลดตั้งแต่ค่อยไปบ่ติ มีขนาดบ่มีงานอิหยังเลยพี่น้องเอา ไม่ต้องทำอะไรกันเลย
ผู้มัน
ฮะ
ผู้มัน
ใช่ อันนี้ต่อ
เอเอสก็มาอยู่หั่นเสียอย่างเดียวมัน เน็ตช้าเพิ่นว่า
อ๋อ ทีมงานทางพุ่นเขาย่างเนื้อกันต่อย่างหมูย่างหยังกันกิน
มากินข้าวอีกแล้ว
โอ้ยกินหยังล่ะเฒ่า
ข้าวสามคำ
ย่างไปแต่ละซ้ำมาทันได้เดึก
ไปไส
จักแล้วมีหยังกิน
โอ้โห
แต่เล็ดตนแท้
อันนี้ต้องโทษพ่อยุทธ
โทษทำไมเหรอ
โทษเจ้าคนเดียว
โอ้ยอย่ามาโทษตะข่อยเลยเฒ่าๆอยู่นำกัน มืดค่ำค่ำมืดแล้วพี่น้อง เมียงหลวงพ่อแล้วลากถังขยะมาให้ติ เราต้องพยายามดูความสะอาดให้ พี่สองเรามาเป็นหมู่พี่น้อง มาเป็นเพื่อนตั้งแต่หัววันแล้ว
อ๋อย้ายมาฝั่งนี้
ย้ายมาฝั่งนี้
อ๋อจะนอน
แต่ก่อนมัน
จะนอนฝั่งนี้
วันนั้นมีรถหกล้อจอดอยู่
นี่ไปเปิดไฟอ่ะ
ไหน
นอนไหนนอนบนเหรอ
ยังไม่รู้เลย
เจ็บขานี่ละปะ
ว่าจะอยู่ แต่ว่า มันมีที่พักมันฮะ
ยุงเปล่า ยุงเปล่า
เรามีเต็นท์อยู่ เต็นท์มีที่พักอยู่
ตอนแรกก็ว่าจะมานอนด้วยอ่ะ
ไม่มาล่ะ
ไม่ดูทรงแล้วคงนอนในรถอ่ะ
<laughs>
แต่ผม ตอนผมอยู่วงเนาะ ผมก็ไม่เคยไปนอนข้างในกับเด็กนะ
เออ
ข้างนอกนอนผมบอกไงนะนอนไม่ได้หรอก พี่นอนกับพวกเธอไม่ได้หรอก
เออ
พี่นอนกับพวกเธอพี่จะเสียคนทันที ผมก็งงทำไมอ่ะ บอกว่าพี่นอนกลน แล้วมึงก็จะรำคาญพวกกู <laughs> พวกมึงจะรำคาญกูบอกมันนะ
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
ตัดปัญหา